ครม.ช่วยค่าไฟประชาชนที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 หน่วย นายอนุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงกรอบวงเงิน 7,500 ล้านบาทค่ะสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนโดยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของกฟน.และกฟผ.ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของกฟผ.และผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองเรือเป็นเวลา 4 เดือนตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคม 2566 ถึงเมษายน 2566 ค่ะโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 1 ถึง 150 หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า 92.04 สตางค์ต่อหน่วยโดยมีผลต่างค่าไฟฟ้าผันแปรหรือ FT เรียกเก็บและส่วนลด 1.39 สตางค์ต่อหน่วยส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 151 ถึง 300 หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า 67.04 สตางค์ต่อหน่วยโดยมีผลต่างค่า FT เรียกเก็บและส่วนลด 26.39 สตางค์ต่อหน่วยค่ะทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือรวม 19.66 ล้านรายใช้งบประมาณ 1,868.06 ล้านบาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 4 เดือนโดย 3,200 ล้านบาทจะนำมาจากงบกลางรายงานสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและอีก 4,300 ล้านบาทมาจากการสนับสนุนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะอย่างไรก็ตามมติครม.ครั้งล่าสุดไม่มีการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่เกินกว่า 300 หน่วยแต่ไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือนอีกต่อไปค่ะ